ข้อมูลในคลิปนี้นะคะ เราจะ เชื่อมต่อตรงหัวไหล่นะคะ หลังจากเชื่อมต่อตรงหัวไหล่เสร็จแล้ว พี่เมย์จะถักเอาสาบตรงเนี้ยไปวนรอบตรงคอด้านหลัง เราก็จะได้เป็นทรงเสื้อออกมาขึ้นหุ่นเพื่อตรวจสอบขนาดนะคะ เสื้อตัวนี้ไม่มีกระดุมนะคะ เราใส่เป็นเสื้อคลุมธรรมดา ดูรายละเอียดข้างในคลิปได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ พี่เมย์เมธินีแฮนด์เมดค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นเสื้อรหัส MF174 เสื้อคลุมกันหนาว นิตติ้งผ่าหน้าคอแหลมนะคะ EP นี้จะเป็น EP 7 ข้อมูลใน EP 7 นะคะ เราจะเชื่อมต่อชิ้นงานระหว่างชิ้นหน้ากับชิ้นหลังนะคะ ต่อตรงหัวไหล่ ต่อตรงหัวไหล่แล้วถักสาบเพื่อเก็บคอ ชิ้นงานที่ เย็บต่อแล้วนะคะ จะเป็นหน้าตาแบบนี้ ไหล่ทั้งสองข้างเย็บวิธีเดียวกันนะคะ เรามาดูวิธีเย็บไหล่ก่อนนะ เราจะใช้เข็ม นี่นะคะ เข็มเย็บไหมพรมนะ ตรงนี้จะเป็น สาบหน้า สาบหน้าเดี๋ยวมันจะถักวนเพื่อเก็บคอด้านหลังนะคะ เราจับชิ้นงาน อันนี้เป็นด้านโชว์งานนะ ด้านถูก หันไหล่ชนกันแบบนี้ สองข้างทำวิธีเดียวกันนะคะ ไหมอยู่ด้านไหนก่อนก็ได้ อันนี้พี่เมย์แทงเชื่อมมานะ แทงเชื่อมระหว่างชิ้นหลังมาชิ้นหน้า พอแทงเชื่อมมาแล้วนะ ลายตรงนี้ ตรงใกล้ๆกับที่เราปลดห่วงเนี่ยค่ะ เราดึงห่วงมันขึ้นมาสอง ฝั่งด้านนี้ ดึงขึ้นมาเหมือนกัน แล้วดึงเชื่อม นี่นะคะ แทงลงไป ดึงห่วงขึ้นมา นี่นะคะ ดึงขึ้นมาคู่แบบนี้นะคะ ดึงสองนะ เราจะสลับกันไปแบบนี้นะคะ ข้างบนแล้วก็ข้างล่าง ขึ้นมาข้างบน เชื่อมมาข้างล่าง ข้างบน ลงมาตรงด้านล่าง ค่อยๆปลดแบบนี้ไปนะคะ ทีละคู่ทีละคู่ สองห่วงบน สองห่วงล่าง สองห่วงบน สองห่วงล่าง นี่นะคะ ลายมันจะเชื่อมต่อกัน แรงมือพอดีพอดีนะคะ ไม่ตึงไม่หย่อนนะ ลายตรงนี้เป็นการเชื่อมระหว่างลายนิดกับลายนิดนะคะ นี่นะ เราจะเชื่อมต่อมาเรื่อยๆ ข้างล่างสอง ข้างบนสอง แบบนี้ สลับกันไปสลับกันมานะคะ จนมาถึงตัวมุม อันนี้เป็นห่วงที่เราจะต้องเก็บขึ้น เอาหัวเข็มเชื่อมต่อนะ พอเชื่อมต่อเสร็จแล้ว ด้านในจะเป็นหน้าตาแบบนี้ ลายสองอันมันจะชนกันตรงหัวไหล่ เราล็อกสองข้างนี้ให้มันติดกัน นี่นะ แล้วเราก็ซ่อนปลาย ซ่อนปลายไหมไปตามลาย ล็อกไหมค่ะ ล็อก แล้วซ่อน ตัดเสร็จไหมได้เลย เราก็จะได้ชิ้นงานหัวไหล่ที่เย็บติดกันเป็นหน้าตาแบบนี้ อันนี้ด้านใน อันนี้ด้านโชว์งาน มุมตรงนี้เท่ากันนะคะ ทีนี้เรามาดูตรงสาบนะคะพี่เมย์จะถักจากข้างซ้ายวนมาจนถึงตรงกลาง ถักจากข้างขวาวนมาเหมือนกันมาถึงตรงกลาง แล้วเดี๋ยวเราเย็บติดกัน วิธีถักสาบนะเราจะให้กินด้านหลังมาเลยนะคะ เก็บห่วงไอ้8ห่วงตัวนี้ขึ้นมา พอเก็บขึ้นมาเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวทำตัวนี้ให้ดู2 4 6 7นะคะ อันนี้ห่วงที่8มันจะต้องมาเชื่อมต่อกับแถวที่เราจะถักอันต่อไปนะคะ หลังจากที่เชื่อมตัวนี้เสร็จแล้วนะมันจะต้องกินเพิ่มมาอีกแถวหนึ่ง ถักลงมาแบบนี้ นี่นะคะ ปลายไหม ไหมเราก็ไปต่อเข้ากับกลุ่มนะ แล้วเราก็ยกห่วงที่อยู่ข้างในข้ามห่วงข้างนอก ห่วงมันจะต้องมี8เท่าเดิม2 4 6 8นะคะ พอได้ครบ8เสร็จแล้วเราพลิกกลับมา พลิกกลับมาด้านฝั่งนี้ไม่ต้องสลิปนะคะด้านฝั่งนี้ถักนิดเลย สลิปแค่ด้านตรงที่เป็นด้านสันทางนี้ สลิปด้านเดียวนะคะ ห่วงสุดท้าย ซ้ายมือตรงนี้เป็นนิด แล้วเราก็ถักวนกลับ พอถักวนกลับมา ให้เราระวังไหมให้ดีมันจะพัน พอวนกลับมาแบบนี้ ห่วงนี้ที่มันเป็นด้านโชว์งานเราสลิปเหมือนที่เราเคยถักมา สลิปด้านเดียว พอสลิปเสร็จแล้วนะคะ ถักนิด ตัวนี้อย่าให้หลุด สลิปเสร็จแล้วถักนิด 2 3 4 5 6 7แล้วก็8ดูตรงที่มันต่อจากห่วงที่8นะคะ มันจะลงแถวนี้ มันจะลงช่องนี้แล้วมันก็จะลงช่องถัดไป พอลงช่องนี้เสร็จแล้วมันมี9นะคะ ตอนนี้มันขึ้นมาเป็น9เป็น9เราก็ยกห่วงนี้ข้าม แล้วมันก็จะนำไปอีกหนึ่ง ต้องกินแถวไปอีกหนึ่งนะคะ เรายกข้าม ยกข้าม2ครั้ง 2 4 6 8มันเหลือ8เท่าเดิม เราก็พลิกกลับมา พลิกกลับมา ห่วงแรกซ้ายมือสุด ถักนิดได้เลยไม่ต้องสลิป ถักนิดค่ะ อันนี้เป็นการเชื่อมสาบ ด้านหน้ามาเก็บคอด้านหลังนะคะ เราใช้สาบอันเดียวกัน เราวนกลับถักซ้ำเหมือนเดิมค่ะ พอวนกลับมาห่วงแรกสลิป เฉพาะด้านโชว์งานตรงนี้ที่เราสลิป ด้านที่ไปเย็บติดไม่ต้องสลิป ลายที่ถักก็จะเป็นการถักพลิกกลับไปมาโดยการถักนิด 2 4 6 7 แล้วก็8มี8เท่าเดิมนะคะ พอได้8เท่าเดิมเสร็จแล้วห่วงถัดไป อันนี้ห่วงที่เราปลดคอนะ คอหลัง กินห่วงที่1พอกินห่วงที่1ยกห่วงในข้ามห่วงนอก กินห่วงที่2แทงเข้าไปตรงที่เราปลดห่วง ยกห่วงใน ข้ามห่วงนอก นี้ แล้วก็วนกลับ ถักนิด วนกลับมาห่วงนี้สลิป ถักมาเรื่อยๆจนมาถึงตรงกลางตัวนี้ ถ้าเราจะเก็บตรงคอนะคะแล้วถักง่ายนะ ให้ถอดเคเบิลออกให้เหลือแต่หัวแบบเนี้ย แล้วมันจะถักง่าย หลังจากที่ถักมาจนถึงตรงนี้นะ ทีนี้ เราหมุนกลับ ตอนเราหมุนกลับนะคะ ถ้าเราไม่ต้องการให้ตรงนี้มันเป็นช่องว่างอ่ะ เราจะต้องใช้วิธีสลิป ถ้าเราถักอ่ะมันจะยาวขึ้นมาแล้วมันจะเป็นช่องว่าง เราก็สลิปแบบเดิมก็ได้ค่ะ สลิปนะคะ แล้วก็ปัดลง แล้วเราก็ถักนิด เดี๋ยวเราจะปลดห่วงนะคะ ถ้าเราเอาสายออกมันจะไม่เกะกะ พี่เมย์ปลดเอาเคเบิลออกแล้วก็ถักเฉพาะไม่นิด3 4 5 6 7แล้วก็8เราจะมาเชื่อมทางนี้ก่อน นี่นะคะพี่ที่เชื่อม แทงไปตรงห่วงโซ่ แล้วยกห่วงในข้ามห่วงนอก อีกครั้งหนึ่ง แบบนี้นะคะ แล้วพี่เมย์ก็จะ bind off เลย ปลดห่วงค่ะ ปลดห่วงโดยการสลิป ถักนิด ปลดเลยนะ อันนี้มันจะอยู่ตรงกลางคอนะคะ มันจะซ่อนไว้ข้างหลัง เหลือปลายไหมไว้ เอาห่วงออกมา ไว้เย็บ นี่นะคะ แล้วเราก็มาอีกข้างหนึ่งที่มันมีดามไว้แบบนี้ ตอนนี้เราถักแล้วหนึ่งข้างนะคะ ถักมาถึงตรงกลางคอ นี่นะคะ เราจะเก็บอีกข้างข้างนี้ แล้วเอาไปชนกันตรงกลาง วิธีเก็บ ดึงห่วงขึ้นมา ดูปลายไหมนะ ถ้าปลายไหมอยู่ข้างในก็ต้องเก็บย้อนแบบนี้ ที่เราพักไว้ค่ะ ดึงไหมดามออก แล้วไหมตัวนี้ เราก็เอาไปต่อ วิธีต่อ อันนี้ไหมจากตัวเสื้อ อันนี้ไหมจากกลุ่ม ไหมจากกลุ่มวางด้านหลัง หมุน รอบนิ้ว เข้ามาตรงกลาง เส้นนี้ใส่เข้ามา จับข้างบนให้เท่ากัน เวลากระตุก กระตุกเส้นล่างเส้นเดียว อย่ากระตุกสองเส้นนะ กระตุกสองเส้นแล้วมันจะไม่เป็นปม มันจะล็อกได้เลย ปมมันจะเป็นปมเล็กๆ ตัดไหม นี่นะคะ เราก็ถักต่อ ถักต่อโดยให้มันไปกิน 2 4 6 8 มันจะต้องกินห่วงต่อไป ยกในข้ามนอก แต่ถ้าตรงนี้เรามีการรวบมาแล้วนะคะ สังเกตตรงนี้ ถ้ามันมีช่องว่างอย่างเงี้ยแสดงว่าเรารวบมาแล้ว เราก็สลิป ปัดลง ตรงด้านที่เป็นด้านโชว์งานเราก็สลิปเหมือนกัน ถ้าเคเบิลมันเกะกะถอดเคเบิลออก แล้วเราก็กินเข้าไปตรงห่วงตรงนี้นะคะ กินห่วงที่หนึ่ง ยกห่วงในข้ามห่วงนอก สองครั้งนะคะ อีกครั้งหนึ่ง ยกห่วงในข้ามห่วงนอก นี่นะ แล้วเราก็สลิป6แล้วก็7นะคะ วนกลับ ถักอย่างนี้มาเรื่อยๆ เดี๋ยวเราจะมาเชื่อมต่อกันตรงกลาง เราบายออฟทั้งสองนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะจับชนกัน โดยใช้เข็มเย็บไหมพรมค่ะ เราจะเชื่อมต่อ ให้มันเป็นลายด้วยนะคะ เราก็ถักเชื่อมต่อมาแบบนี้ เย็บมาเลยนะคะ เราแทงไปตรงที่เป็นโซ่เนี่ยค่ะ แทงด้านล่าง นี่ แล้วก็ให้มันขึ้นมาชนข้างบน นี่นะคะ อันนี้เชื่อมต่อ แล้วเราก็ซ่อนปลายข้างในค่ะ อันนี้พี่เมย์เย็บโดยการที่ใช้ลายมันชนกันนะคะ ไม่ได้เย็บแบบหัวไหล่นะ หัวไหล่มันจะเป็นนิดคู่กันนิดนะคะ แต่อันนี้เย็บชน นี่เราก็ซ่อนไหม เราแทงขึ้นมาแล้วเราล็อก แทงไปข้างหน้านะคะ แล้วก็ซ่อนปลาย แทงไปข้างหน้าแทงย้อน ซ่อนปลาย ตอนนี้คอเสื้อมันชนกันแล้วนะคะ พอคอเสื้อมันชนกัน เดี๋ยวพี่เมย์จะขึ้นหุ่นให้ดูก่อน ขึ้นหุ่นเพื่อตรวจสอบขนาดนะคะ เสื้อตัวนี้เราจะใส่เป็นเสื้อคลุมนะคะ แล้วก็ไม่มีติดกระดุมนะ พี่เมย์ขึ้นหุ่นเพื่อเช็คขนาดค่ะ เราเชื่อมต่อตรงหัวไหล่เรียบร้อยนะคะ เชื่อมต่อหัวไหล่เรียบร้อย คอชนด้านหลังเรียบร้อย สาบของคอด้านหลังพี่เมย์ใช้อย่างเดียวกับสาบของคอด้านหน้า ทีนี้เรามาดูตรงวงแขน EP ต่อไปนะคะ เราจะมาเก็บวงแขนกันค่ะ ข้อมูลทั้งหมดของเสื้อตัวนี้นะคะ ช่องทางติดต่อติดตาม ลำดับการถักทั้งหมดเลยนะ จะมีเขียนแนะนำไว้ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอค่ะ ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกดไลค์กดแชร์นะคะ คุณสามารถสนับสนุนพี่เมย์ได้นะคะ โดยการสมัครเป็นสมาชิกของช่องเมธินีแฮนด์เมดเป็นการสนับสนุนรายเดือนค่ะ เดือนละ50 บาท คุณจะสามารถชมคลิปวิดีโอที่อยู่ในคลังได้ก่อนใครนะคะ ใต้คลิปนี้ก็จะมีปุ่มขอบคุณหรือปุ่ม Super Thanks แทนคำขอบคุณจากการดูคลิปวิดีโอ พบกันคลิปต่อไปนะคะที่ YouTube Mathineehandmade ขอบคุณค่ะ